สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง Channel นะคะ แม่เพนก็กลับมาทักทายสบายดีกับ FC ทางช่องอีกครั้ง เป็นคลิปที่ 3 ของวันที่ 22 กันยายน 2568 วันนี้เนาะ คลิปนี้แม่เพนได้แนวทางฮานอยรวมของพี่พหัส เซียนเชียงใหม่ เซียนโคราช เซียนอุดร หมอดูเลขเด็ด แล้วก็ของแม่ริ้วพารวย มาฝากมาตอน FC ทั้งช่องหกสำนักด้วยกันนะคะ ในคลิปนี้ฝากเบิ่งคลิปให้จบ แล้วก็อย่าลืมเด้อกดไลค์กดแชร์ให้แม่เพนด้วยเนาะค่ะ ผู้ใดที่มักของอาจารย์ใด ชอบของอาจารย์ใดก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปมาให้กำลังใจทุกท่านกันเด้อจ้า มาค่ะ เฮามาเบิ่งผลฮานอยวันที่ 21 เมื่อวานนี้กันก่อนเนาะ สำหรับผลฮานอยพิเศษเมื่อวานนี้บนออก 831 ล่างออก 85 ส่วนฮานอยปกติบนออก 471 ล่างออก 13 แล้วก็ฮานอย VIP บนออกที่ 989 แล้วก็ล่าง 39 นะคะ เมื่อวานนี้ มาเบิ่งของพ่อหมอดูเลขเด็ดวิ่งรูดให้เด่น 2 กับ 3 นะคะ มาหนึ่งตัวก็คือ 3 เนาะ 3 มา 3 ฮานอยเลย พิเศษปกติ VIP มาหมดนะคะ สำหรับตัววิ่งตัวรูด แต่ว่าตัวจับคู่เข้าที่ 39 ตรงๆ ล่างของฮานอย VIP นะคะ ส่วนของแม่ริ้วพารวย เมื่อวานนี้วิ่งรูดเด่น 9 กับ 0 9 มานะคะ นี่ค่ะ ก็จับคู่ให้เข้าสองฮานอยเนาะ ก็คือให้มา 58 เลขออก 85 ชุดเน้นนะคะ ล่างของฮานอยพิเศษ แล้วก็ให้มา 89 เลขก็ออก 89 บนของฮานอย VIP เข้าตรงๆ นะคะ เข้าสองฮานอยเนาะ ชุดเน้นหนึ่งฮานอย ชุดรองหนึ่งฮานอย ส่วนของพี่พหัสวิ่งรูดเด่น 1 รอง 0 1 มาสองฮานอย แต่ว่าจับคู่ให้บ่เข้าเนาะ ให้ 12 เลขออก 13 ให้ 18 เลขออก 17 71 นะคะ จับคู่บ่เข้าเนาะ ส่วนเซียนอุดรวิ่งรูดเด่น 9 รอง 2 9 มา จับคู่ให้เข้าที่ 98 เลขออก 89 บนของฮานอย VIP นะคะ ชุดเน้นเนาะ วงกลมให้ 98 เลขออก 89 ส่วนของเซียนเชียงใหม่วิ่งรูดเด่น 1 เม็ดเดียวนะคะ 1 ก็มาสองฮานอยเนาะ เพิ่นจับคู่ให้เข้าที่ 13 เลขออกบนนอยพิเศษ 31 แล้วก็ล่างของฮานอยปกติ 13 นะคะ เข้าสองฮานอยเนาะ จับคู่ ส่วนของเซียนโคราชวิ่งรูดเด่น 6 รอง 7 ตัววิ่งตัวรูดมาตัวรอง 7 จับคู่ให้เข้า 71 ชุดรองตรงๆ บนของฮานอยปกตินะคะ เฮามาต่อที่ของวันที่ 22 วันนี้กันเลยเนาะ เอา บ่ได้เขียนวันที่อีกแล้ว ลืมอีกละ อันนี้เป็นของวันที่ 22 นะคะ แล้วพหัสหาได้ลูก หยิบปากกาเมจิแดงให้แน่ <laughs> ลืมตลอดเลย วันนี้แม่ริ้วพารวยให้วิ่งรูดบนล่างเด่นที่ 7 กับ 8 จับคู่ชุดเด่นก็มี 78 28 67 70 80 ชุดรอง 89 79 69 กับ 88 นะคะ เดี๋ยวแม่เพ็ญเขียนวันที่ให้ก่อน นะ ส่วนเบอร์โทรติดต่อหาแม่นะคะ ผู้ใดสนใจอยากจะดูดวงกับแม่ก็เบอร์นี้เลยเด้อค่ะ 0804392186 นะคะ สำหรับเมื่อวานนะคะ ของเมื่อวานนี้แม่ก็ให้วิ่งรูดเข้าหนึ่งตัวเนาะ จับคู่เข้าสองฮานอย ชุดเน้นมาหนึ่งฮานอย นอยพิเศษ ชุดรองมาหนึ่งฮานอย นอย VIP สำหรับวันนี้ให้มาใหม่เป็นวิ่งรูดเด่นบนล่างก็คือ 7 กับ 6 เออ 7 กับ 8 เนาะค่ะ ชุดเน้นสองตัวมี 78 28 67 70 80 ชุดรอง 89 79 69 แล้วก็ 88 นะคะ มาต่อที่ของพ่อหมอดูเลขเด็ดค่ะ วันนี้วิ่งรูดบนล่างเด่นที่ 5 กับ 6 นะคะ ชุดสองตัวมี 58 59 50 68 69 60 นะคะ อันนี้เป็นแนวทางของพ่อหมอดูเลขเด็ดวันนี้ ส่วนเมื่อวานนี้ค่ะ ของพ่อเพิ่นกะเข้านะคะ วิ่งรูดมาหนึ่งตัวมาทั้งสามฮานอย จับคู่เข้าหนึ่งฮานอยให้มา 39 เลขก็ออก 39 ล่างของฮานอย VIP เข้าตรงๆ นะคะ ส่วนวันนี้ท่านให้มาใหม่เป็นวิ่งรูด 5 กับ 6 บนล่าง ชุดสองตัวมี 58 59 50 68 69 และ 60 นะคะ เบอร์โทรติดต่อหาพ่อหมอดูเลขเด็ดนะคะ 0846375116 นะคะ ผู้ใดอยากจะโทรถามข่าวคราวให้กำลังใจพ่อก็โทรได้ติดต่อได้เบอร์นี้เนาะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ โอเคนะคะ ไปต่อ แนวทางฮานอยรวมของพี่พหัสวันนี้วิ่งรูดบนล่างเด่น 8 รอง 9 นะคะ จับคู่ชุดเน้นให้ก็จะเป็น 83 กับ 84 ส่วนชุดรองก็จะเป็น 93 กับ 94 นะคะ เมื่อวานเนาะของพี่พหัสวิ่งรูดเด่น 1 รอง 0 ตัววิ่งตัวรูด 1 มา 2 ฮานอย แต่ว่าเพิ่นจับคู่ให้บ่เข้า วันนี้ให้มาเป็นวิ่งรูดเด่นบนล่างก็คือเด่น 8 รอง 9 ชุด 2 ตัวเน้นที่ 83 กับ 84 แล้วก็ชุดรองก็จะเป็น 93 กับ 94 นะคะ มาต่อที่ของเซียนอุดร ส่วนเซียนอุดรวันนี้วิ่งรูดบนล่างเด่น 1 รอง 3 ชุด 2 ตัวเน้นที่ 12 กับ 19 แล้วก็ชุดรองก็จะเป็น 32 กับ 39 เนาะ เมื่อวานเซียนอุดรทำผลงานจับคู่เข้าชุดเน้น 1 ฮานอย ให้มา 98 เลขออก 89 บนของฮานอย VIP นะคะ เข้า 1 ฮานอย ส่วนวันนี้ให้มาวิ่งรูดเด่น 1 รอง 3 จับคู่ชุดเน้นให้ก็คือ 12 กับ 19 ชุดรองก็ 32 กับ 39 นะคะ แคปหน้าจอเอาของพี่พหัสกับเซียนอุดรนะคะ ไปต่อเด้อค่ะ มาต่อที่ของเซียนโคราช วันนี้วิ่งรูดเด่นที่ 3 รอง 4 จับคู่ชุดเน้น 32 38 39 ส่วนชุดรอง 42 48 กับ 49 นะคะ เน้น 3 คู่รอง 3 คู่เนาะ เมื่อวานก็ของเซียนโคราชทำผลงานวิ่งรูดเข้าตัวรอง จับคู่ก็เข้าชุดรอง 1 ฮานอยนะคะ ก็คือให้มา 71 เลขออก 71 บนของฮานอยปกติเข้าตรงๆ สำหรับวันนี้ให้มาใหม่เป็นวิ่งรูดเด่นที่ 3 รอง 4 จับคู่ชุดเน้นก็คือ 32 38 39 ส่วนชุดรอง 42 48 กับ 49 นะคะ มาต่อที่ของเซียนเชียงใหม่ สำหรับของเซียนเชียงใหม่ให้วิ่งรูดเด่นที่ 3 เม็ดเดียวค่ะ งวดวันนี้เนาะ จับคู่ให้มี 4 คู่ค่ะ ก็คือ 32 34 38 30 เน้นที่ 32 กับ 34 นะคะ เมื่อวานก็ให้ 1 เม็ดเดียวเนาะ 1 มา 2 ฮานอยมาบนมาล่าง นอยปกติ แต่ส่วนตัวจับคู่เข้า 2 ฮานอยนะคะ 13 เลขออก 31 นอยพิเศษกับ 13 ล่างของฮานอยปกติเนาะเมื่อวานนี้ สำหรับวันนี้ให้วิ่งรูดมาเด่นที่ 3 เม็ดเดียว ชุด 2 ตัวเน้นที่ 32 กับ 34 ชุดรองก็จะเป็น 38 กับ 30 นะคะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ วันนี้ก็ได้แนวทางฮานอยให้ FC ทั้งช่องครบทุกสำนักเลยนะคะ มีสองคลิปด้วยกันนะคะ สำหรับคลิปฮานอย ส่วนลาวพัฒนาแม่เพ็ญก็ได้ปล่อยไปเก้าสำนักแล้วเนาะ ยังอีกหกเจ็ดสำนักเนาะ เดี๋ยวแม่เพ็ญจะสรุปให้คลิปต่อไปนะคะ ว่าจะยังของอาจารย์ใดแน่ สำนักใดแน่เนาะ ก็จะมีของพี่ประหัตถ์เซียนเชียงใหม่ เซียนโคราช เซียนอุดร ลุงโชคดี ของใครอีก อาจารย์ไสว สุดใจพารวยเนาะ แล้วก็แม่ริ้วพารวย ยังอีกหลายสำนักอยู่เนาะ เดี๋ยวแม่เพ็ญจะสรุปเป็นคลิปต่อไปให้เด้อค่ะ ฝากเบิ่งคลิปทุกคลิปให้จบ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้คือเก่าแน่นะคะ วันนี้ขอให้ทุกคนปังๆ ทั้งแนวทางฮานอยและลาวพัฒนากันนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้แม่เพ็ญก็จะขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ